ชอบพระทัยจากคุณเวนดี้ มาเชล เมืองโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น พระคริสตธรรมคัมภีร์มัทธิวบทที่ 17 ข้อที่ 5 เปโตรทูลยังไม่ทันขาดคำก็บังเกิดมีเมฆสุกใสมาปกคลุมเขาไว้ แล้วมีพระสุรเสียงออกมาจากเมฆนั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านผู้นี้มาก จงเชื่อฟังท่านเถิด ถ้าฉันดูลูกชายเดี่ยวดนตรีหรือเล่นกีฬาที่โรงเรียน ฉันจะถูกครอบงำโดยอารมณ์และบ่อยครั้งจะรู้สึกกังวลใจ ถ้าพวกเขาแสดงได้ดี ฉันจะดีใจจนน้ำตาคลอเบ้า แต่ถ้าแสดงได้ไม่ดีก็รู้สึกสลดใจ หลังจากพวกเขาประสบความสำเร็จ ฉันจะเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ฉันไม่ค่อยคุ้นกับอารมณ์เร่าร้อนแบบนั้นและรู้สึกว่าจะควบคุมไว้ไม่อยู่ การแสดงความรู้สึกต่อเหตุการณ์อย่างนั้นทำให้ฉันนึกสงสัยว่าพระเจ้าจะทรงมีความรู้สึกต่อเราอย่างนั้นหรือไม่น้อ พันธสัญญาเดิมสอนว่าพระเจ้าทรงสร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ และพันธสัญญาใหม่บอกว่าพระเจ้าทรงชอบใจพระเยซูผู้เป็นพระบุตรของพระองค์ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยที่จะคิดว่าพระเจ้าอาจจะเห็นบางสิ่งที่ฉันทำแล้วมีอารมณ์เช่นเดียวกับฉันมีต่อลูก เมื่อไตร่ตรองเรื่องพระฉายาของพระเจ้าดูแล้วบวกกับเรื่องที่พระเยซูทรงเป็นพระบุตรที่พระเจ้าทรงพอพระทัยทำให้มีกำลังใจ การกระทำของลูกๆนำความยินดีมาให้ได้เช่นใด ชีวิตตามปกติของฉันก็อาจจะนำความยินดีให้แก่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ได้เช่นนั้นด้วย ข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความภูมิใจที่รู้ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด พระเจ้าทรงพอพระทัยเรา เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่เราต้องการกำลังใจ